นายสั่งให้ยิงเราไม่จำเป็นต้องยิงให้กระสุนมา10 นัดเราไม่ยิงเลยสักนัดก็ได้เราสามารถยืดหยุ่นการใช้กำลังได้นะครับด้วยการทำตามสเต็ปที่เราฝึกมาเช่น เอานะคุยกันก่อนนะครับคุยกับผู้ร่วมชุมนุมก่อนหรือเจรจาขอให้ ถอยห่างไป ผมเห็นความรุนแรงที่มันทวีคูณขึ้นมากขึ้นมีการใช้กระสุนยางที่เกินความจำเป็น นะครับผมก็เลยเขียนจากความรู้สึก จากคนที่มีประสบการณ์เข้าพื้นที่ชุมนุมทั้งในฐานะผู้ร่วมชุมนุมและในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงาน นะครับผมไม่อยากให้เหตุการณ์ในอดีตย้อนกลับมาอีกผมอยากจะฝากไปถึงน้องๆคฝ.ว่า เจ้าหน้าที่คฝ.ที่เขาคัดเลือกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอายุไม่เกิน40นะครับ จริงๆตามมาตรฐานจะต้อง35ลงมา ดังนั้นอายุราชการของท่านอีกหลายปีนะครับท่านจะอยู่ในราชการอีกอย่างน้อย20หรือ25 ปีอย่าลืมนะครับว่าผู้มีอำนาจ ต่างมาแล้วก็สาบสูญนะครับคือใครมีอำนาจมาแล้วก็มาสร้างชุดความคิดครอบพวกท่านเนี่ย นะครับ ขอให้พวกท่านเนี่ยเคารพกฎหมายเป็นหลักหลักเมตตาธรรมเป็นหลักนะครับ มองว่าประชาชนคือลูกหลาน ประชาชนคือญาติพี่น้องของท่านเพราะว่า ถ้าท่านกระทำการรุนแรงไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยอารมณ์ไหนก็แล้วแต่แรงกดดันหรืออาจจะเกิดขึ้นจากคำสั่งพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ ผลของการกระทำของท่านเนี่ยถ้าหากว่าผิดกฎหมายเมื่อไหร่เนี่ยท่านมีสิทธิ์ถูกฟ้องร้องนะครับแล้ว ถึงเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครช่วยท่านได้นะครับ ผู้บังคับบัญชาก็ช่วยไม่ได้นะครับ ผมเห็นเพื่อนพรรคพวกผมเนี่ยติดคุกออกจากราชการก่อนเกษียณมาหลายคน ผมก็ไม่อยากให้น้องๆเนี่ย โดนอย่างนั้นผมถึงเขียนว่าประชาชนเขาเอาคืนแน่ นะครับเขาเอาคืนแน่เพราะฉะนั้น การปฏิบัติ หน้าที่ของท่านเนี่ยขอให้เคารพหลักเมตตาธรรมนะครับเคารพความเป็นพี่เป็นน้อง หลักภราดรภาพแล้วค่อยเอากฎหมายเข้าไปกำกับ นะครับส่วนทางฝ่ายน้องๆที่เข้าชุมนุมเนี่ยบางคนไม่มีประสบการณ์การชุมนุมโดยเฉพาะกาดนะครับผมเป็นห่วงมากเลยที่เอากาดอาชีวะมาเพราะว่ากาดอาชีวะเนี่ยเป็นเด็กวัยกำลังวัยเจริญพันธุ์นะครับกำลังพูดง่ายว่ากำลังห้าว นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการฝึกกันไม่ดีอบรมกันไม่ดีนะครับหรือ ฝึกพูดง่ายว่าวางแผนกันไม่ดีเนี่ย ที่อารมณ์มันพาไปนะครับอารมณ์มันพาไปแล้วมันจะเพิ่มความรุนแรงทีนี้ความรุนแรงเนี่ยมันมีแต่ขึ้น มันไม่มีลงครับ คราวนี้ถ้าเป็นเบอร์นะสมมติรุนแรงเบอร์4คราวต่อไปก็เบอร์5เบอร์6หรืออาจจะเป็นเบอร์8เบอร์9แล้วจนถึงขั้นมีการ ล้อมปราบกันนะครับ ผมไม่อยากให้มีการบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นอีกในประเทศเรานะครับ